สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซมูโมเต็งประจำวันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 นะครับเอาตรงวันนี้ฟุตบอลเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลยนะแต่ว่าผมว่ามา warm up กันหน่อยก็ดีครับผมก่อนที่จะไปลุยกันแบบเต็ม max ครับในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะผลงานนั่นแหละเมื่อคืนก่อนละกันนะครับผมให้สูงแมนซิตี้3ควบ3ครึ่งไปนะครับก็ยิงกันเยอะตามคาดนะฮะบอลแลกกันอยู่แล้วนะครับคู่นี้กินเต็มตามระเบียบครับผม4วันติดต่อกันแล้วนะฮะใครอยากได้ที่เด็ดดีๆแบบนี้ครับมาเป็น VIP ในกลุ่มผมได้นะครับฝากไปด้วยสำหรับ LINE @bomb88 แล้วก็กดติดตามกด Subscribe นะครับทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะฮะครบถ้วนอย่างนี้รับรองได้ว่าอยู่กันยาวๆครับส่วนฟุตบอลวันนี้ที่ผมบอกไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผม3คู่จาก3ลีกครับเตะรอบดึกทั้งหมดนะฮะฟุตบอลเยอรมันครับโบกุ้มเปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ 1:30 นะฮะฟุตบอลอิตาลีครับโฟรซิโนเน่เปิดบ้านเจอซาแลร์นิตาน่าเวลา 1:45 น.แล้วก็ฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนนะครับผมอันนี้คู่นี้พอได้อยู่นะฮะ 2:00 ตรงครับเรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งทั้ง3คู่นี้ครับก็ผมจะใช้มาจัดกิจกรรมทายผลสกอร์กันเหมือนเดิมนะครับผม3คู่ทายสกอร์ให้ถูกติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งนะฮะตามนี้เลยให้เรียบร้อยนะฮะ 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปและ 10,000 บาทครับสำหรับ VIP ที่รักของผมนะฮะบอกละใครเป็นครอบครัวเดียวกับผมเนี่ยผมแจกไม่อั้นนะครับยังไงก็ร่วมสนุกกันเยอะๆละกันนะฮะส่วนคู่ชิงเงิน200วันนี้ครับก็ขอยกให้เป็นคู่ที่ดูแล้วดูดีสุดละกันนะก็คือโซซิดาดกับเรอัลมาดริดละกันนะครับผมยังไงขอให้มีคนได้รางวัลกันบ้างนะตั้งแต่ผมจัดกิจกรรมมานี่ส่วนใหญ่ทายกันไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่เลยนะบอลมันพลิกเยอะด้วยแหละช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับสู้ๆแล้วกันนะกอดๆนะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับเอาตามเวลากันเลยแล้วกันนะครับผมเริ่มที่ฟุตบอลเยอรมันก่อนละกันนะฮะ 1:30 ครับโบคุมเปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์นะฮะโดยเจ้าทีมโบคุมครับตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์เนี่ยเอาตัวรอดอยู่นะฮะปัจจุบันอยู่ที่16นาราครับ30นัด27คะแนนยิง34เสีย60นะฮะประตูได้เสียติดลบ26นะครับผมส่วนขณะที่ทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ทีมเยือนครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่9ครับ30นัดมี39คะแนนครับยิง53เสีย60ประตูได้เสียติดลบอยู่7ลูกแต่ถึงอันดับจะดีมากกว่าก็จริงนะครับผมแต่ว่าฟอร์มของฮอฟเฟนไฮม์เองช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะกลับมาได้4-3ก็จริงนะครับผมแต่ผลงานของพวกเขาในช่วง6แมตช์หลังสุดครับแพ้4ชนะ2นะครับผมซึ่งมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยจะ สม่ำเสมอสักเท่าไหร่เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะแต่ขณะเดียวกันเองโบคุมเจ้าถิ่นผมว่าหนักกว่านะเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยพวกเขาไร้ชัยชนะติดต่อกันมา8เกมรวดนะครับแถมเป็นการแพ้ไปถึง6ฮะเสมอแค่2เท่านั้นเองซึ่งเกมในบ้านที่เคยเป็นจุดแข็งของโบคุมมาโดยตลอดนะในฤดูกาลนี้นะครับผมแต่กลายเป็นว่าเกมในบ้าน4นัดหลังสุดครับพวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บ3คะแนนได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับเสมอกับแพ้ไปอย่างละ2ซึ่งจะว่าไปแล้วก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับกับเกมเยือนของฮอฟเฟนไฮม์นะฮะที่แพ้มา3นัดรวดนะฮะในการเล่นเกมเยือน แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเกมเยือนฮอฟเฟนไฮม์3เกมล่าสุดนี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากทั้งนั้นนะครับเยือนแฟรงก์เฟิร์ตเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ตามด้วยไมซ์ซึ่งทีมเยือนวันนี้เองเนี่ยก็ยังคงไม่มีกองหลังตัวหลักอย่างสแตนลีย์เอนโซกี้นะครับที่ยังคงบาดเจ็บอยู่รวมไปถึงเมกิมบาริชาแล้วก็เดนิสไกเกอร์ด้วยนะฮะผมแต่ก็เป็นตัวที่เจ็บอยู่ก่อนสักพักแล้วนะดังนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่าคงไม่มีผลอะไรกับทางฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์สักเท่าไหร่นะครับผมอันเดรสคามายิชครับยังคงนำทัพเหมือนเดิมนะครับผมกับคู่หน้าอย่างแม็กซิมิเลียนไบเออร์แล้วก็วอลเวคฮอสครับซึ่งฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยนะในช่วงประมาณ 1-2 แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแผงรับก็ยังคงมีโอซานคาบักนะครับผมคอยนำทัพเหมือนเดิมอีกด้วยขณะที่เจ้าทีมโบกุมครับวันนี้น่าจะมีปัญหาพอสมควรแน่ๆครับเพราะกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นอย่างทาคุมะอาซาโนะครับวันนี้เนี่ยยืนยันแล้วว่าจะไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับผมนะฮะมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับที่สะโพกแมตช์ที่แล้วนี่ก็เล่นไม่เต็มเกมด้วยนะถูกเปลี่ยนออกไปในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้วก็ยังมีตัวเจ็บตัวอื่นอีกมากมายครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวหลักของทีมสักเท่าไหร่นะฮะแต่มันก็ยังมีตัวที่ติดโทษแบนด้วยนะครับอย่างแพทริกออสเตอร์ฮาเก้นะฮะกองกลางเยอรมันวัย 24 ปีนี่ก็เป็นตัวที่ทำผลงานได้ดีนะในฤดูกาลนี้เลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยจะติดโทษแบนครับสะสมใบเหลืองครบ5ใบเรียบร้อยนะฮะรวมไปถึงอีกหนึ่งกองหน้ากาหน้าครับอย่างคริสโตเฟอร์อันทวีอาเจนะครับผมก็จะไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้เช่นกันในวันนี้ก็ดูแล้วเกมรุกคงจะ drop ไปพอสมควรนะครับผมงานหนักน่าจะอยู่ที่ playmaker อย่างเควินสโตเกอร์นะฮะที่อาจจะต้องแบกซะหน่อยวันนี้ไม่มีทาคุมะอาซาโนะเนี่ยคอยปั่นป่วนในเกมรุกนะครับผมขณะที่แผงเกมรับยังเบาใจได้อยู่ครับเควินชลอตเตอร์เบกเนี่ยยังคงลงสนามนำทัพได้เหมือนเดิมนะฮะยืนคู่กับอีวานออเดสซึ่งถ้าพูดตรงๆเนี่ยคู่นี้เนี่ยถ้ามองถึงความตั้งใจนะครับผมแล้วก็แรงผลักดันแรงกระตุ้นเนี่ยเจ้าถิ่นโบกุ้มควรจะต้องมีมากกว่านะครับเพราะว่าพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเอาตัวรอดอยู่ในบุนเดสลีกาต่อไปฤดูกาลหน้าให้ได้นะครับถึงแม้ว่าอันดับที่16เนี่ยมันจะยังไม่ตกชั้นซะทีเดียวนะฮะแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงครับที่จะต้องไปเพลย์ออฟกับทีมจากลีกา2ดังนั้นวันนี้เนี่ยต่อให้โบคุมตัวผู้เล่นอาจจะมีความพร้อมไม่เท่ากับทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ก็ตามนะครับผมแต่ด้วยแรงผลักดันอย่างที่บอกไปครับรวมถึงการที่ได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะฮะและที่สำคัญพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครขออภัยไม่ชนะใครมา8เกมติดจากการเสมอ2แพ้6อย่างที่บอกไปนะครับผมมองว่า แมตช์นี้เนี่ยควรต้องเน้นจัดๆเลยนะแต่สิ่งที่ทำให้ผมชอบโบคุมมากกว่าฮอฟเฟนไฮม์ในวันนี้นะครับผมคือเรื่องของสถิติ head to head ครับของทั้งคู่ในการเจอกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการเจอในบ้านของโบคุมนะครับ3นัดหลังสุดครับที่สนามแห่งนี้โบคุมเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ได้ทั้ง3เกมฮะประกอบกับฤดูกาลนี้เองฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยผลงานเกมเยือนถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับยิ่ง3เกมหลังยิ่งเน่าสนิทแพ้รวดนะฮะอย่างที่ผมบอกไปแล้วถ้าพูดถึงทรงบอลของโบคุมนะครับผมคือถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นทีมที่ต้องหนีตายก็จริงนะฮะแต่ทรงบอลเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะผมว่าโอเคอยู่นะทรงเนี้ยน่าจะรอดนะครับผม อัตราต่อรองเปิดมานะครับผมเหมือนเจ้ารู้ฮะว่าผมคิดอะไรอยู่ครับเจ้าถิ่นโบคุมต่อปอปอเฉยนี่ทีมอันดับ16ต่อทีมอันดับ9นะฮะดังนั้นราคานี้ที่ออกมาผมว่ามันต้องมีเหตุมีผลนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์เจ้าถิ่นโบคุมราคาต่อปอปอนะผมมองว่าไม่เสมอครับโบคุมชนะด้วยนะฮะวันนี้ ทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์เองไม่มีแรงจูงใจอะไรจะเล่นแล้วอะวันนี้ผมว่าโบคุมดูแล้วน่าลงทุนมากกว่านะครับทีมหนึ่งอยากเล่นชนะอีกทีมหนึ่งเล่นแบบให้มันจบๆไปนะฮะความตั้งใจมันต่างกันเยอะนะครับคู่นี้ขอใส่ไปที่โบคุมเจ้าถิ่นแล้วกันนะฮะหรือถ้าเกิดไกลใจไม่ถึงพอนะผมแนะนำเลยสกอร์สูงเป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจนะครับสถิติของโบคุมช่วงหลังเนี่ยโอ้โหสกอร์สูงเยอะมากๆนะฮะหรือถ้าเกิดใครมีทุนทรัพย์เยอะก็2บินไปแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ถัดมาครับผม ตี 1:45 นาทีครับไปที่ฝั่งอิตาลีกันบ้างนะฮะเรามาดูแมวกัดกันดีกว่าครับผมฟรอซิโนเน่ครับเปิดบ้านเจอกับซาแลนิตันนานะฮะ เจ้าถิ่นอยู่อันดับ18นะครับผม33นัดมี28คะแนนฮะยิง40เสีย63ประตูได้เสียติดลบ23ลูกขณะที่ทีมเยือนซาแลนิตาน่าครับบ๊วยเลยฮะอยู่อันดับ20ครับ33นัดมี15คะแนนเท่านั้นฮะยิง26เสีย70ประตูได้เสียติดลบอยู่44ลูกนะฮะซึ่งสถานการณ์ของพวกเขาครับก็ต้องบอกว่าณวินาทีนี้นะก่อนบอลเตะนะครับผมตกชั้นไปแล้ว 99.999999% ครับแต่ถ้าวันนี้แพ้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะฮะก็เป็นการตกชั้นแบบ 100% เต็มทันทีนะครับผมแต่เอาตรงๆนะผมว่าพวกเขาตกชั้นมาตั้งนานแล้วล่ะในความรู้สึกของแฟนบอลทั่วไปนะครับแล้วยิ่งผลงานครับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปี 2024 เป็นต้นมานะครับผมซาแลนิตาน่ายังไม่ประสบพบเจอกับคำว่าชัยชนะแม้แต่เกมเดียวครับผมเล่นมา16เกมนะฮะเสมอ3แพ้13ในทุกรายการครับโอ้โหฟอร์มแบบนี้ผมว่าก็เรนเชิญนะฮะลงไปเล่นข้างล่างต่อดีกว่านะขณะที่โฟรซิโนเน่เองเนี่ยฟอร์มก็ไม่ได้หนีจากซาแลนิตาน่าสักเท่าไหร่นะครับผมถ้านับตามปีปฏิทินเนี่ย10กว่านัดที่ผ่านมาปีนี้เนี่ยนะ2024ครับพวกเขาเนี่ยมีชัยชนะไม่แค่เกมเดียวครับคือการเปิดบ้านเอาชนะไกอารี3-1ครับที่เหลือเนี่ยก็มีแต่เสมอกับแพ้แต่ยังดีหน่อยว่าพวกเขาเนี่ยมันเสมอเยอะครับโดยเฉพาะช่วงหลังๆฟอร์มเหนียวขึ้นนะฮะเสมอมา4เกมติดต่อกันครับกับการเจอเจนัวโบโลญญานาโปลีแล้วก็โตริโนซึ่งไอทีมที่พวกที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ได้ขี้ไก่ขี้กานะผมเลยมองว่าโฟรซิโนเน่เนี่ยฟอร์มน่าจะเริ่มฟื้นเหมือนกันส่วนการเจอกันช่วงต้นฤดูกาลที่บ้านของซาแลนิตาน่านี่กินกันไม่ลงฮะเสมอกันไป1-1นะครับคู่นี้ถ้าพูดถึง head to head เนี่ยโดยรวมถือว่าค่อนข้างจะสูสีนะครับคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมของตัวผู้เล่นสักหน่อยดีกว่านะฮะซาแลนิตาน่าครับตัวเจ็บยังคงมีและส่วนใหญ่เป็นตัวหลักด้วยนะครับผมเชอโรมโบเต็งครับตัวเก่าที่กะว่าจะเอามากอบกู้สถานการณ์สโมสรครับดันมาเจ็บวันนี้ซะอีกนะครับผม กองหลังอย่างนอร์เบิร์ตกิยอมเบอร์ครับอันนี้ตัวหลักของทีมนะฮะผมทีมชาติสโลวาเกียฮะวันนี้ก็ยืนยันแล้วว่าเจ็บแน่นอนครับลงสนามไม่ได้ครับรวมถึงกองหน้าไซปรัสอย่างเกกอริสคาสตานอสนะครับผมซึ่งเป็นตัวผลิตสกอร์ให้กับทีมนะฮะแล้วก็เล่นดีด้วยนะฮะวันนี้ยืนยันแล้วว่าก็ยังคงเจ็บอยู่นะครับเจ็บมาร่วมเดือนละยังลงสนามไม่ได้เหมือนกันฮะมีปัญหาทั้งเกมรุกทั้งเกมรับเลยนะครับผมยังไม่พอครับกองกลางที่มองว่าเล่นดีสุดในทีมนะฮะอย่างทางด้านของ จูลิโอ แม็กกิโอเร่นะครับผมโอ้โหตัวนี้นี่คือผมว่าเล่นดีสุดในทีมแล้วนะฮะก็ดันมาเจ็บซะอีกนะครับนี่ตัวหลักๆทั้งนั้นนะที่ผมพูดมายังไม่พอครับอันโตโนคันเทรวาครับผมตัวเก่าวัย37ปีนี่ก็ถือเป็นตัวหลักของทีมครับตัวนี้ไม่เจ็บครับแต่ติดโทษแบนครับสะสมใบเหลืองครบ5ใบ โอ้โหซาแลร์นิตาน่าเอาจริงๆนะนี่ขนาดแบบทีมครบเนี่ยผลงานยังไม่เอาอ่าวนะฮะโอ้โหแต่วันนี้ตัวขาดเยอะเหลือเกินจะไหวหรือเปล่าที่เหลืออยู่ตอนนี้นะที่แบบเป็นตัวจริงครับก็จะมีโทน่าบาซิชนะครับผมกับทางด้านของนัสดาคูลิบารีนะครับผมคู่เซนเตอร์กองกลางนะที่เป็นตัวหลักของทีมนะฮะรวมไปถึงกองหลังอย่างคอนสแตนตินอสมาโนลาสนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูก็จะเป็นตัวเก่าอย่างกิโยโมโอชัวครับในวัยเกือบ40 ปีละเอาจริงนี่มันเหมือนทีมรวมคนแก่เลยนะขณะที่โฟรซิโนเน่ครับผมไม่มีปัญหาอะไรกับทีมเลยครับตัวเจ็บ3ตัวอย่างโบนิฟาซี่มาชิซ่าแล้วก็โอโยโน่เนี่ยไม่ใช่ตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะครับอีกทั้งมีข่าวดีเล็กๆครับอาจจะได้กองกลางทีมชาติโมร็อกโกอย่างอับดุลฮาราอุยเนี่ยกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่เจ็บไปรวมๆ2เดือนได้ครับคือตัวที่เจ็บมันไม่มีผลกับทีมขณะที่ตัวที่เจ็บก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีโอกาสจะกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้โฟรซิโนเน่เนี่ยได้ชุดใหญ่แน่ๆล่ะไม่ว่าจะเป็นลูก้ามาซิเตลลี่นะครับผมหรือว่าจะเป็นกองหน้าอย่างมาเตซูเล่นะฮะที่เล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับผมในช่วงหลังๆนี่ก็ทั้งยิงทั้งจ่ายนะฮะก็ถ้าพูดถึงผลงานของเจ้าทีมโฟรซิโนเน่ครับจริงๆ12เกมหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกันนะฮะแต่เสมอกับแพ้ไปอย่างละครึ่งครับวันนี้มีโอกาสสูงมากเลยที่อย่างน้อยที่สุดพวกเขาควรต้องเก็บ3คะแนนนะฮะเหนือทีมเยือนให้ได้ครับคือทีมเยือนเนี่ยศักยภาพแย่ที่สุดในลีกณวินาทีนี้นะฮะแถมตัวผู้เล่นก็ค่อนข้างจะพิการอีกด้วยอีกทั้งโฟรซิโนเน่ได้เล่นในบ้านครับผมยังนึกเหลี่ยมไหนไม่ออกเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะพลาดท่ากับซาแลร์นิตาน่าได้นะฮะแล้วฟอร์มการเล่นช่วงหลังโฟรซิโนเน่เนี่ยถือว่าโดดเด่นขึ้นมานะครับเริ่มเล่นได้วูบวาบแล้วก็น่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยคือคุณลองคิดดูอ่ะวันนี้พวกคุณต้องเจอกับทีมที่มาเยือนครับผมด้วยผลงาน33เกมลีกเนี่ยแพ้ไป22ฮะมันห่วยมากเลยนะแล้วฤดูกาลนี้มีเหยื่อแค่2ทีมนะที่พลาดท่ากับซาแลร์นิตาน่าก็คือลาซิโอแล้วก็เวโรนานะครับผมมีหนึ่งสถิติที่น่าสนใจด้วยนะครับคือหลังจากเกิน1ชั่วโมงของเกมไปแล้วก็คือเกินนาทีที่60เป็นต้นไปเนี่ยซาแลร์นิตาน่าเนี่ยไม่สามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นตัวบ่งบอกให้เห็นอย่างเด่นชัดนะฮะว่าเวลาบทกันยาวๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเสร็จทีมคู่แข่งอยู่เสมอครับผมฤดูกาลนี้ไม่ใช่ปีของเขาจริงๆครับแล้วโฟรซิโนเน่ฟอร์มก็ดีสวนขึ้นมาด้วยผมว่าวันนี้เจ้าถิ่นชนะได้ไม่ยากครับต่อให้ต่อแพงแค่ไหนผมว่ายังไงก็ต้องสู้ฮะอัตราต่อรองเปิดมาถือว่าค่อนข้างแพงครับลูกควบลูกครึ่งสำหรับทีมที่อันดับสูสีกันแบบนี้แต่ผมว่าไม่น่าพลาดนะสำหรับเจ้าถิ่นครับวันนี้น่าจะเอาชนะซาแลร์นิตาน่าไปได้ในที่สุดนะครับ1ลูกมาแน่ฮะแต่ลูก2อาจจะต้องลุ้นกันเหนื่อยสักหน่อยเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกันคู่นี้ผมขอเชียร์เจ้าถิ่นโฟรซิโนเน่นะครับราคาต่อลูกควบลูกครึ่งแล้วกันฮะ ปิดท้ายที่รอบดึกนะครับผมไปที่ฟุตบอลสเปนครับศึกลาลิก้าลีกครับเวลาตี 2ตรงครับเรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้นี่ค่อยน่าดูนิดนึงนะบอลใหญ่เจอกันสักหน่อยครับเจ้าถิ่นโซเซียดาดปัจจุบันรั้งอยู่ที่6นะครับ32นัด51คะแนนครับยิง46เสีย34ประตูได้เสียบวกอยู่12ลูกนะครับก็อยู่ในส่วนของพื้นที่ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ยังถือว่าไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับยังมีทีมที่แบบพร้อมจะแซงได้อยู่เสมอครับอย่างเบติสแล้วก็บาเลนเซียส่วนฝั่งของมาดริดครับตอนนี้เนี่ยอนาคตสดใสมากครับสำหรับการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะฮะปัจจุบันพวกเขาเป็นจ่าฝูงครับ32นัดมีอยู่81คะแนนยิง70เสีย22ครับประตูได้เสียบวก48นะฮะเรียกได้ว่านำห่างรองจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาอยู่ถึง11คะแนนเลยทีเดียวครับและทางฝั่งราชันชุดขาวเนี่ยต้องการชัยชนะอีกเพียงแค่2เกมเท่านั้นนะฮะพวกเขาก็จะการันตีการคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครองทันทีเดี๋ยวต้องมาดูว่าทางด้านมาดริดเนี่ยจะผ่านบททดสอบวันนี้ได้หรือเปล่านะครับเพราะการบุกมาเยือนโซเซียดาดวันนี้อาจจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่ครับช่วงหลังทางเจ้าถิ่นเนี่ยฟอร์มดีมากแล้วก็ไร้พ่ายมา5เกมติดต่อกันแล้วนะครับจากการชนะ3แล้วก็เสมอใน2เกมล่าสุดหลังจากที่ช่วงนึงเนี่ยมีช่วงที่ฟอร์มตกลงไปครับมีแบบสะดุดนะฮะแพ้เยอะมากๆเลยแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วนะฮะแต่มาดริดเองก็ฟอร์มยังถือว่ามาตรฐานครับณวินาทีนี้เองนะฮะถ้านับตามปีปฏิทินเลยนะฮะแล้วก็นับแค่เฉพาะในช่วง90นาทีเนี่ยมาดริดยังไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียวครับแล้วก็6เกมหลังสุดนี่ชนะ5เสมอ1อีกด้วยฮะผลงานยอดเยี่ยมมากๆสำหรับราชันชุดขาวส่วนสภาพความพร้อมนะครับก็ถือว่าดูดีขึ้นด้วยนะครับวันนี้เนี่ยตัวเจ็บมีเพียงแค่ดาวิดอาราบ้าครับกองหลังทีมชาติออสเตรียแล้วก็ติโบกูตัวผู้รักษาประตูตัวจริงเท่านั้นเองครับที่เหลือเนี่ยลงสนามก็ได้ครบทุกคนนะฮะขณะที่เรอัลโซซิดาดครับตัวเจ็บยังคงเป็นตัวเดิมๆทั้งนั้นครับผมอาจจะเป็นตัวหลักก็จริงแต่เป็นตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะฮะอย่างพวกมาตินเมอร์กิแลนนะครับผมอาจจะมีตัวที่แบบเพิ่งเจ็บมาเพิ่มล่าสุดก็คือคิรันเทนี่เท่านั้นนะครับผมสำหรับแบ็กทีมชาติสกอตแลนด์นะฮะส่วนตัวอื่นๆส่วนใหญ่ก็ ผมว่าเป็นตัวที่เจ็บสักพักแล้วไม่ค่อยมีผลอะไรกับทีมสักเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดู line up ของทั้ง2ทีมสักหน่อยดีกว่านะคู่นี้ผมว่าน่าสนใจ11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมนะครับผมในวันนี้นะฮะก็ทางฝั่งของโซซิแดดครับกุนซือบาเรเนเซียครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นอเล็กซ์เรมิโนเซนทาเป็นอีกอร์ซูเบเดียครับจับคู่กับโรบินเลอร์นอร์แมนนะครับแบ็คขวาเป็นอาวาโรโอดริโอโซล่าแบ็คซ้ายเป็นคีรันเทนี่นะฮะถ้าหายเจ็บทันนะส่วน3กองกลางครับจะเป็นอาเซนซาคยานมาตินซูเบเมนดี้แล้วก็มิเกลเมริโนนะครับโอ้ช่วงหลังนี่เมริโนนี่บอกเลยว่าฟอร์มจีนมากๆ3เกมรุกครับวันนี้ได้ทาเคฟุสะคูโบะกลับมาแล้วนะครับเล่นร่วมกับมิเกลโอยาซาบาลแล้วก็อันเดบาเรเนเซียนะฮะส่วนฝั่งของมาดริดครับวันนี้คาร์โลอันเชลติครับจะมาในระบบ 4-3-1-2 ฮะผู้รักษาประตูยังคงใช้เป็นอันเดรลูนินเหมือนเดิมครับก็ถือว่าเล่นได้ดีนะฮะเซนฮาเป็นรูดิเกอร์ครับจับคู่กับนาโชเฟอร์นันเดสแบ็คขวาดานิเอลคาบาคาวแบ็คซ้ายเป็นฟรานกาเซียครับ3กองกลางครับผมนำทัพมาโดยออเรนชูอาเมนี่เฟเดริโกบาเบเดแล้วก็ลูก้าโมดริชนะครับหน้าต่ำใช้เป็นจูดบิลลิงแฮมฮะแล้วก็คู่หน้าเป็นโรดิโกจับคู่กับวินิซิอุสจูเนียร์ถือว่าเป็นชุดที่ลงตัวมากๆสำหรับราชันชุดขาวครับน่ากลัวสุดๆเลยเกมรับไม่รู้เหนียวหรือเปล่าแต่เกมรุกนี่คือดีจัดนะครับผมทุกครั้งที่มาดริดได้บอลสวนขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหทำเร็วครับโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวมากครับโดยเฉพาะวินิซิอุสจูเนียร์นี่ ถือว่าฟอร์มเยี่ยมมากๆฮะฤดูกาลนี้นี่เป็นเดอะแบกของทีมได้เลยนะฮะแล้วก็กำลังสนับสนุนตัวอื่นเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้แบบตามมาตรฐานอย่างยอดเยี่ยมครับอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับโค้ชอย่างอันเชลอตติเลยแล้วคือมันไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นที่ดีครับผลงานในสนามออกมาดีด้วยนะฮะ17 เกมหลังสุดในทุกรายการมาดริดชนะ 12 เสมอ 5 นะฮะผมและ 12 เกมเยือนหลังสุดในลีกครับผมไม่แพ้ใครฮะชนะไปถึง 8 เสมอ 4 ครับฟอร์มแบบนี้นี่ต้องยกให้เขาจริงๆซึ่งวันนี้ผมมองว่าถ้าโซซิดาดยันเสมอได้นี่คือถือว่าเก่งนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาครับในการเจอทีมที่อันดับเหนือกว่าฤดูกาลนี้ครับเจอทีมระดับ top five ไปเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวครับที่เหลือคือเสมอ2แพ้4อันนี้คือนับรวมเหย้าเยือนหมดแล้วนะผมไปดูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยโซซิดาดจะได้แต้มเยอะครับจากทีมที่มีอันดับต่ำกว่าโดยเฉพาะทีมที่อยู่ในแบบครึ่งล่างตารางเนี่ยนะไล่ตบไปหมดเลยซึ่งดูแล้วเนี่ยทางฝั่งของโซซิดาดอาจจะยื้อได้สักพักหนึ่งอยู่ครับแต่ถึงที่สุดบทไปบทมาผมว่ามาดริดครับอาศัยความเก่าแล้วก็โค้ชที่เก่งและมีประสบการณ์มากกว่านะครับผมน่าจะบุกมาเฉือนชนะเอาไปได้ครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นการชนะที่แบบใหญ่โตมโหฬารอะไรครับแต่จะสามารถเฉือนเอาชนะกลับบ้านไปได้แล้วยิ่งไปดูสถิติ head to head ที่ผ่านมานะโอ้ต้องบอกว่ามาดริดเนี่ยกินขาดเลย ฤดูกาลนี้เจอกันแมตช์แรกที่เบอร์นาบิวก็เป็นมาดริดที่เฉือนเอาชนะไปได้ก่อน2-1ด้วยนะครับในช่วงที่โซซิดาดเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีฮะอัตราต่อรองเปิดมาครับวันนี้เรอัลมาดริดเนี่ยบุกมาต่อราคาแบบเบาๆครับเสมอฮะราคาเสมอครับผมเปิดมาอย่างนี้แหมอยู่โซซิดาดทำใจได้ไหมล่ะทำใจไม่ได้หรอกนะฮะคู่นี้ขอเชียร์ทีมเยือนมาดริดละกันนะฮะผมว่าเต็มที่แค่เสมอนะครับโอกาสชนะยังถือว่าสูงกว่าวันนี้ยังไงเนี่ยมีแต่เจ้ากระเจี๊ยนะฮะผมเชียร์มาดริดเบาๆไปวันนี้ไม่น่าผิดหวังครับก็ประมาณนี้นะสำหรับค่ำคืนวันศุกร์นะครับผมเล่นกันแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับเอาแค่3คู่พอนะฮะมาทวนสักครั้งนึงแล้วกันนะครับคู่แรกนี้ผมให้อยู่ต่อโบคุมเจ้าถิ่นราคาปปนะครับแล้วก็จัดสกอร์สูงไปด้วยอีก1บินฮะคู่ที่2อยู่เจ้าบ้านโฟรซีโนเน่นะครับราคาต่อลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ปิดท้ายด้วยอยู่ทีมเยือนเรอัลมาดริดราคาเสมอนะครับก็ถือว่าเป็นการ warm up น้ำจิ้มกันก่อนแล้วกันนะวันเสาร์อาทิตย์นี้บอลเพียบเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาปั้นทุนปั่นทุนกันก่อนแล้วกันผมสังเกตเยอะละหลายๆคนเนี่ยบอกว่าชอบได้กำไรวันศุกร์แล้วก็ไปโดนเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นวันศุกร์จะพลาดนะผมว่าต้องเอาสักหน่อยเอาให้บวกเป็นตัวเลขสีเขียวก่อนแล้วค่อยไปลุยเสาร์อาทิตย์พร้อมๆกันในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนี้นะครับย้ำเตือนอีกทีนึงนะครับผมสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับติด #บูมเต็งให้เรียบร้อยด้วยนะฮะแล้วก็ฝากอีกครั้งหนึ่งสำหรับ LINE @บอม88 ของดีใน LINE แอดมีอยู่เพียบนะครับยังไงใครติดตามผมเนี่ยช่วงนี้ยิ้มออกแน่นอนนะฮะโอเคครับผมมาวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอใหม่วันเสาร์อาทิตย์นะครับจัดหนักจัดเต็มกันไปครับผมในช่วงสุดสัปดาห์นี้ฮะสวัสดีครับ